น้ำ สสารที่พบเห็นได้ทั่วไป เป็นองค์ประกอบที่มากที่สุดในร่างกายของสิ่งมีชีวิตถึง 70% ของน้ำหนักตัว และเมื่อน้ำเป็นส่วนประกอบที่มีจำนวนมาก และมีความสำคัญในการดำรงชีวิต ในญี่ปุ่นจึงมีการวิจัยเกี่ยวกับน้ำที่ผ่านสภาพแวดล้อมต่างๆ ดร.มาซารุ อิโมโตะ ได้ทำการวิจัยเรื่องของน้ำภายใต้สภาพแวดล้อมต่างๆกัน ในโครงการวิจัยที่เรียกว่า Hado Water หลังจากรวบรวมน้ำจากที่ต่างๆ และทำการทดลอง โดยให้สภาพแวดล้อมต่างๆกัน และนำน้ำนั้นมาแช่แข็ง จนได้เป็นผลึกน้ำแข็งในรูปแบบต่างๆ โดยทำการทดลองในห้องเย็น 5 องศาเซลเซียส หยดตัวอย่างน้ำที่ได้บนจานที่ทำจากน้ำแข็งแห้ง และทำการแช่เย็นไว้ 2 ชั่วโมง แล้วถ่ายภาพผลึกด้วยกล้องไมโครสโคปความเร็วสูง กำลังขยาย 200-500 เท่า และรวบรวมผลของผลึกน้ำไว้กว่าหมื่นภาพ และทำซ้ำหลายๆ ครั้ง จนได้ข้อสรุป ซึ่งเราเรียกว่า Message from Water จากการทดลอง โครงสร้างของผลึกน้ำที่สะอาด จะอยู่ในรูปทรงหกเหลี่ยมมาตรฐาน จากการสังเกตผลึกพยายามที่จะคงรูปทรงมาตรฐานนั้นให้ได้มากที่สุด
นี่คือภาพผลึกน้ำที่ทำการทดลองผ่านสภาพแวดล้อมต่างๆกัน การทดลองนี้นำเอาตัวอย่างน้ำผ่านเสียงเพลงแบบต่างๆ ทิ้งไว้1คืน เพลงร็อกเป็นเพลงที่รุนแรงดุดัน เนื้อหาค่อนไปในทางลบ โครงสร้างผลึกน้ำที่ได้พบว่ามีการแตกตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดูเหมือนว่าน้ำมีการตอบสนองเชิงลบกับเสียงประเภทนี้ ผลึกน้ำที่ได้จากการทดลองผ่านเนื้อเพลงที่มีเนื้อหาแนวอำลานะครับ จะเห็นว่าผลึกมีการแยกตัวออกจากกันอย่างชัดเจน นี่คือผลึกน้ำที่ผ่านการเปิดเพลงป๊อป ซึ่งเป็นเพลงที่ฟังสบายๆ ผลึกน้ำช่วงแรกจะเป็นรูปหกเหลี่ยม แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมทีหลัง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าแม้เพลงที่ฟังสบายก็ไม่สามารถก่อให้เป็นผลึกที่สวยงามได้ การทดลองผ่านคำพูดนะครับ โดยเราทดลองพูดกับน้ำทุกวันเป็นเวลา1เดือน ขวดแรกเราพูดว่าขอบคุณ พบว่าโครงสร้างของผลึกน้ำเรียงตัวเป็นผลึกที่สวยงาม ส่วนขวดที่2เราพูดว่าไอ้โง่ พบว่าผลึกแตกตัวดูคล้ายกับการเปิดเพลงร็อกให้กับน้ำมากครับ นี่คือการเปรียบเทียบผลของน้ำระหว่างขวดที่ใช้คำพูดว่าจงทำกับอีกขวดหนึ่งเราใช้คำเชิญชวนว่าทำกันเถอะ เราจะเห็นว่าการใช้คำสั่งส่งผลให้ผลึกเรียงตัวกันไม่ดีเท่าคำเชิญชวน นี่คือการทดลองโดยเอาขวดน้ำวางไว้บนรูปภาพและข้อความ ขวดนี้เราแปะที่ด้านข้างว่าสวยงาม ส่วนขวดนี้คือขวดที่เขียนด้านข้างว่าน่าเกลียด นี่คือภาพผลึกน้ำที่วางไว้บนภาพเด็กที่ยิ้มแย้ม ส่วนอันนี้คือภาพผลึกน้ำที่วางไว้บนภาพเด็กที่ไร้เดียงสา และนี่ก็คือการทดลองโดยผ่านเสียงสวดมนต์ ภาพผลึกน้ำที่ได้ก่อนการทดลองจะเห็นว่าน่ากลัวครับ เพราะผลึกก่อตัวเป็นรูปหน้าคนที่เจ็บปวด แต่หลังจากผ่านการทดลองสวดมนต์เป็นเวลาต่อเนื่อง ผลึกน้ำสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราไม่เคยเห็นภาพผลึกน้ำที่ให้ความรู้สึกรุ่งโรจน์เท่านี้มาก่อนเลยครับ
จากการทดลองของดร.มาซารุ อิโมโตะจะเห็นได้ว่าคำพูดตัวอักษรเสียงเพลงรูปภาพที่ดีและงดงามล้วนแล้วแต่มีผลทำให้ผลึกน้ำสวยงามสว่างไสวขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงที่เกิดจากการสวดมนต์นั้นมีผลทำให้ผลึกน้ำเปลี่ยนแปลงสวยงามสว่างไสวดูแล้วงดงามแฝงไว้ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด ดังนั้นการสวดมนต์บ่อยๆจึงมีผลทำให้น้ำในร่างกายของเราซึ่งมีมากถึง 70% สว่างไสวงดงามมากยิ่งขึ้น และจะมีผลโดยตรงกับใจของเราเพราะทุกถ้อยคำที่ผ่านออกมาจากใจของการสวดมนต์นั้นล้วนแต่เป็นถ้อยคำที่งดงามสละสลวยเป็นถ้อยคำที่กล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะอันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของมนุษย์ทุกๆคนในขณะที่เราสวดมนต์กาย วาจาใจของเราจึงห้อมล้อมไปด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่งดงามสะอาดบริสุทธิ์คือพระรัตนตรัยเป็นเหตุให้กายวาจาใจของเราสะอาดบริสุทธิ์สดใสและงดงามตามไปด้วยชีวิตของเราจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด